สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money หลาย คลิปนี้มาที่ Lifepoints กันอีกรอบหนึ่งนะคะ Lifepoints เป็นการทำแบบสอบถามที่อัปเดตค่อนข้างบ่อย อัปเดตค่อนข้างเยอะ Lifepoints เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบแนะนำใคร เพราะว่าตัวนี้ไม่มีค่าคอมจากการแนะนำเพื่อนใดๆทั้งสิ้น สามารถทำเองแล้วก็กดถอนเองได้ ใครยังไม่มีก็ไปค้นหาที่ Google หรือไม่ก็ Safari พิมพ์ไปเลยนะคะว่า Lifepoints นะ ส่วนตรงนี้คือหน้าตาของเว็บมันจะเป็นแบบนี้ เวลามีแบบสอบถามเข้า เขาจะแจ้งมาทางเมล แต่ถ้าใครไม่อยากรอเมลก็สามารถเข้ามาเช็คในเว็บได้ แบบสอบถามจะอยู่ประมาณช่วงนี้ นี่ประมาณช่วงนี้นะ เอ่อบางคนอันนี้หนึ่ง บางคนไปทำการค้นหาที่ Play Store หรือไม่ก็ App Store ในบางครั้งเขาจะบอกว่า ไม่รองรับในอุปกรณ์ของคุณ ก็ ทางที่ดีนะคะ ที่แนะนำก็คือให้เราทำตัวเนี้ยผ่านเบราว์เซอร์ดีกว่า เพราะว่า หนึ่ง คุณไม่ต้องดาวน์โหลดแอปให้มันยุ่งยาก เวลามีแบบสอบถามก็ทำ ไม่มีก็ไม่ต้องทำ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการทำแบบสอบถามนะ คือก็พูดตลอดนะคะว่าแบบสอบถามได้เงินค่อนข้างดี แต่หลายคนไม่ชอบ ส่วน ส่วนหลายคนที่ที่นุชลงอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับการรับของรางวัลก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหม บางคนก็ทักมาในแชทส่วนตัว บางคนก็คอมเมนต์ถามว่า พี่มันได้เงินจริงไหม เว็บเนี้ยมันชื่อเว็บอะไร ทั้งๆที่ รับเงินพี่ก็ทำให้ดู ชื่อเว็บก็บอกอยู่นะคะว่ามันทำยังไง มีอย่างเดียวที่ทำให้ดูไม่ได้ก็คือแบบสอบถาม เพราะว่า มันเป็นความลับของบริษัทเขาไม่สามารถที่จะทำการเผยแผ่ได้ เผยแผ่ เผยแพร่ เออ ให้ให้คนอื่นดูได้ เพียงแต่ว่า เอาง่ายๆ เหมือนเรามีผลิตภัณฑ์ใดผลิตภัณฑ์หนึ่งอ่ะ แล้วเราไปจ้างบริษัทวิจัยทำการวิจัยว่า เอ้ย ฉันจะจะออกผลิตภัณฑ์เนี้ย คุณช่วยดูให้หน่อยได้ไหมว่า คุณช่วยไปทำแบบสำรวจได้หน่อยว่า ได้ไหมว่าถ้าฉันทำแบบเนี้ยผลตอบรับจะเป็นยังไง แล้วถ้ามันมีคู่แข่งมาเห็นผลิตภัณฑ์ของเราก่อนน่ะ เราจะรู้สึกยังไงนะคะ ส่วนคำถามที่ว่าแล้วพี่ถอนได้ บ่อยไหม พี่เล่นยังไง พี่แบบ มันได้จริงเหรือพี่ อ่ะ ให้เรามาดูรางวัลตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูบันทึกนะคะ บันทึกการแลก นี่นะ เรากดที่รางวัล ที่อัปเดตล่าสุดก็คือน่าจะเป็นเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ว อันนั้นนะก็คือสอนการแลกของรางวัลไปนะ ตอนนั้นเหลือคะแนนไม่กี่ร้อยเอง เดี๋ยวให้ดูคะแนนล่าสุดนะคะ ว่าตอนนี้ของพี่มีคะแนนอยู่ที่เท่าไหร่ ห้าพันแปดสิบสี่ ภายในไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ จากที่มีคะแนน หลักร้อยไปจนถึงหลักพันต้นๆน่ะนุชสามารถหาได้อีก สี่พัน จนเป็น ห้าพันแปดสิบสี่ คิดดูแล้วกันนะคะว่ามันมันได้ดีขนาดไหน สองพันเจ็ดสิบ คะแนนแลกอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท สี่พัน นิดๆแลกอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ บาท ตอนนี้ของนุชก็มีอยู่ประมาณ สามร้อยหกสิบ สี่ร้อย ประมาณนี้นะ ส่วนบันทึกการแลกของเราจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ เออเดี๋ยวนะ ให้เลื่อนลงมาด้านล่าง เอ้ยในมือถือกับในคอมมันไม่เหมือนกันเว้ย เดี๋ยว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  อ่ะ เรียกดูรางวัล นี่นี่นี่นะ เรียกดูรางวัลตรงนี้ เรียกดูรางวัล เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนุชขอหาแป๊บนึงนะ อันนี้นี่การเป็นสมาชิกของฉันด้านล่างนะ นี่เจอแล้ว อันนี้คือรางวัลที่แลกทั้งหมดนะคะ มันก็จะมี คือรางวัลของ Life Point อ่ะนุชแลกค่อนข้างที่จะเยอะ เนี่ย เริ่มต้นก็คือ สองพันสองร้อยสี่สิบ คะแนนแลกอยู่ที่ สองร้อย บาท ตัวนี้น่าจะเป็นการแลกเข้า PayPal เพราะว่าตอนนั้นของนุชยังมี PayPal อยู่ นี่นะ นี่นี่ให้ดูรางวัล นี่ ก็ดูเอาเองแล้วกันนะคะว่านุชแลกบ่อยหรือไม่บ่อย ตรงนี้จะเป็นรางวัลเป็น คูปอง เป็น เป็น เป็นบัตรกำนัล อันเนี้ยเป็นบัตรกำนัล Tesco Lotus สามยอดเนี่ย สี่พันแปดร้อยสี่สิบ คะแนนแลกอยู่ที่ สี่ร้อย บาทเนี่ย อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยประมาณเนี้ย อันนี้คือที่แลกเป็นบัตรกำนัลมา ส่วนตรงเนี้ย สองพันสองร้อย คะแนน อันเนี้ยแลกเป็น อ่า e-voucher ของ Shopee นะคะ ก็ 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 ก็ทำคลิปสอนแลกของรางวัลไปอยู่นะ สำหรับคนที่ อยากจะแลกเป็น e-voucher แต่ว่า Life Point อ่ะ เอาจริงๆ การแลกของรางวัลน่ะ ไม่ว่าคุณจะแลกของรางวัลอะไร การแลกของเขาจะเหมือนกันทุกอย่าง มันจะต่างกันก็แค่ตอนที่เราเลือกของรางวัลแค่นั้นเอง พอเราเลือกรางวัลที่เราอยากจะได้ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเขาก็ให้เราใส่ที่อยู่ของเรา แค่นี้เองค่ะ การแลกของรางวัลของเขา ไม่ยุ่งยาก คลิปนี้ก็ขออนุญาตไม่แลกให้ดูละกันนะคะ เพราะว่า เอ่อ แลกบ่อยแล้วอะ สอนแลกบ่อยแล้วก็ ก็ตามนี้ละกันนะคะ พยายามดูนิดนึงนะ การแลกของรางวัลของเขาไม่ยุ่งยากเลยสำหรับ Life Point ก็ประมาณนี้ละกันนะคะ มาตอบคำถามที่หลายคนยังสงสัยว่า มันจ่ายจริงไหม มันชื่อเว็บอะไร พี่ถอนมากี่ครั้งแล้ว พี่ถอนได้จริงไหม ก็ รายละเอียดตามนี้นะคะ หลักฐานมีให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง คือ Lifepoints อ่ะมันไม่มีค่าคอม มันไม่มีค่าแนะนำ มันก็ไม่มีเหตุผลหรือมันไม่มีความจำเป็นที่ว่าพี่จะเอามาแนะนำโดยที่พี่ไม่ได้อะไรเลย ถูกปะ แต่ว่าที่เอามาแนะนำให้เพราะว่าคืออย่างน้อยอ่ะหลายคนไม่ถนัดการแนะนำเพื่อน หลายคนไม่ชอบการแนะนำเพื่อน พี่ก็เลือกที่จะหาเว็บที่เราสามารถทำได้เองโดยที่ไม่ต้องแนะนำใคร เพราะว่าหลายคนน่ะ อันนี้ต้องยอมรับนะว่าหลายคนเขามีอคติกับยูทูบเบอร์เพราะว่าเขาคิดว่า เฮ้ยมันต้องแนะนำเพื่อนเท่านั้นมันถึงจะถอนได้ อันนี้ก็ ก็เป็นตัวอย่างอีกเว็บหนึ่งนะคะที่ทำได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องแนะนำเพื่อน คุณจะเป็นยูทูบเบอร์หรือไม่ใช่ยูทูบเบอร์เพียงแค่คุณสมัครเพียงแค่คุณทำแบบสอบถาม เพียงแค่คุณสะสมคะแนนแลกของรางวัลคุณก็แลกได้ ส่วนการแลกของรางวัล เอ่อการแลกของรางวัลน่ะ ตอนที่นุชแลกแลกเข้า True Money นะ มันจะอยู่ประมาณ สี่ วัน สี่ วัน ห้า วัน อันนี้ก็ได้รับของรางวัลแล้ว แต่ตอนหลังคือมีน้องฝนเขาบอกว่าเขาแลกไป ห้า วัน เจ็ด วันแล้วยังไม่ได้ แล้วสอบถามแอดมิน แอดมินเขาก็แจ้งว่าจะอยู่ประมาณ เอ่อสิบวันใช่ไหมประมาณ สิบ วันไม่รวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะตกไปเป็น สิบ กว่าวัน สิบสี่ วันประมาณนี้ ยังไงก็อดทนรอนิดนึงนะคะ แต่ว่าเว็บนี้เขาจ่ายจริง จ่ายดีด้วย จ่ายจริง ๆ ด้วย ไม่โกหก ไม่มโนนะคะ ช่องนี้ได้ก็บอกได้ ไม่ได้ก็บอกไม่ได้ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องโกหกเพื่อที่จะเอายอดไลค์เพื่อที่จะเอายอดติดตาม เพื่อที่จะเอายอดคนดูไม่ค่ะ ไม่ไม่มีความจำเป็นนะคะ ได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะคะอ่ะประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับ Lifepoints ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงละกันนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ